สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพร้อมเมนู ตำแซลมอนนะคะ ทอดปีกไก่ มากินด้วยกันค่ะทุกคน ข้าวเที่ยงของวันนะคะ น้องปั้นข้าว กินแค่นี้พอพี่น้อง อย่ากินหลาย มันสิตุ้ย ผักสลัด อร่อย อุ้ย สลัดค่อนข้างขมนิดหน่อยนะคะ ดูทุกคน ปลาแซลมอนชิ้นโตๆ มันก็โตเกินไป มะละกอต้นหน้าบ้านนะคะ วันนี้ต้องกินสองคำ เพราะมันชิ้นใหญ่จริงๆ ดูนะ นี่ เป็นชิ้นเท่านี้ ใช้ส้มตำ ส้มตำเผ็ดมาก ทุกคน ทั้งพริกแห้งนะคะ พริกสดด้วย นี่ ดู สุดฟิน หอม ไม่คาวนะคะ หอม ละมุน ชิ้นใหญ่เนาะ มากินนำกันเด้อจ้า มะฮุ่งเฮิมพี่น้อง มะละกอในต้นจะหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ แต่จะตัดต้นลงแล้ว ค่อยปลูกใหม่ คำโตๆ อร่อยมาก สุดฟินค่ะ นี่กับน้องอ้วน น้องอ้วนอยู่บ้าน น้องอ้วนไม่อยากเข้ากล้องด้วยนะคะทุกคน ว่างกลัวดัง แซ่บ ผักสลัดขม แต่ก็ไม่ได้ทุกอัน บางอันก็ขม บางอันก็ไม่ขม ขึ้นไป ทำใหม่ๆ นะคะนี่ ไก่ก็ใหม่ร้อนๆ เลย ส้มตำก็เพิ่งตำเสร็จ ได้หยังกินเที่ยงเนาะจ้าแต่ละคนนะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ แซ่บหลาย มาแล้วจ้า สุผู้สุคนพี่น้องค่ะ มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ ค่ะ บ๊ายบาย